รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคำติชมรวมไปจนถึงคอมเมนต์ที่มีมาในรายการด้วยค่ะวันนี้รายการส่องธรรมเริ่มต้นที่เราจะพาไปที่ใดนั้นติดตามเลยค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและทำบุญที่วัดศาลาตึก ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นวัดเก่าแก่ที่พระครูสิทธิชัยวิสาร หรือหลวงพ่อลำเจียกติสสวโร อดีตเจ้าอาวาสพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครปฐมได้สร้างขึ้น ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พุทธศาสนิกชนเลื่อมใสศรัทธา นิยมมากราบไหว้บูชา อาทิสักการะบูชาพระพุทธชินราช ในอุโบสถระเบียงแก้วสามชั้น ชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม สักการะขอพร พระครูสิทธิชัยวิสาร หรือหลวงพ่อลำเจียกติสสวโร อดีตเจ้าอาวาส กราบไหว้บูชาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ สักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณ และพระโพธิสัตว์กวนอิมรายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราเข้าไปกราบนมัสการ พระอภินันท์จารุธรรมโม พร้อมรับฟังธรรมะ และกิจกรรมข่าวสารงานบุญที่สำคัญของวัดกันเลยค่ะ
เจริญพรสาธุชนญาติโยมผู้ชมรายการส่องธรรม วันนี้อาตมาภาพพระอภินันท์จารุธโม ผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม วัดศาลาตึก ได้รับมอบหมายจากท่านเจ้าคณะตำบลก็คือพระครูปฐมปัญญาคุณ ให้มา แนะนำวัด ศาลาตึก วัดศาลาตึก เดิมก่อตั้งโดยพระครูสิทธิชัยวิสารหรือก็คือหลวงพ่อลำเจียกติสวโร อดีตท่านเจ้าอาวาส วัดศาลาตึกนั้น ตั้งอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดได้แก่จังหวัดนครปฐม กาญจนบุรีและราชบุรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดก็มีหนึ่งพระพุทธชินราชนะครับที่ว่าประจำประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถของวัดศาลาตึก ประติมากรรมฝาผนังที่มีความสวยวิจิตรพิสดารอยู่ ภายด้านนอกอุโบสถหรือภายในบริเวณวัดนะครับก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำอยู่ที่มณฑป มณฑปหลวงพ่อลำเจียกติสวโรนะครับ ภายในมณฑปนั้นก็จะมี รูปปั้นเหมือนของหลวงพ่อลำเจียกติสวโรหรือก็คือพระครูสิทธิชัยวิสาร และมีรูปปั้นเหมือนของสมเด็จพระจารย์โต หลวงปู่ทวดและก็มีรอยพระพุทธบาท ซึ่ง จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในละแวกห้วยกระบอกหรือชุมชนในพื้นที่ เข้ามากราบไหว้บูชาสำหรับพระพุทธรูปองค์ใหญ่บริเวณหน้าวัดหรือกลางวัดนี้นะครับสร้างโดยพระครูปฐมปัญญาคุณ โดยพระครูได้ตั้งชื่อให้ชื่อว่าหลวงพ่อสิทธิโชคครับแล้วก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่ง ได้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับงานวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้วัดศาลาตึกได้มีการ จัดพิธีเททองหล่อพระพิฆเนศซึ่งมีหน้าตักสูง สองเมตรครึ่งเป็นองค์พระพิฆเนศปราง ประธานทรัพย์ โดยในงานมีกำหนดการก็คือเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีเป็นพิธีบวงสรวง นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเป็นพิธีเททองหล่อพระโดยได้ เชิญพระเกจิ จากวัดต่างๆมานั่งปรกสี่ทิศ และได้เจริญ นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จำนวน ยี่สิบ รูปมาเจริญชัยมงคลคาถา สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ประดิษฐานอยู่ณวัดศาลาตึกแห่งนี้มีพระพุทธชินราชเป็นองค์ประธานพระ สิทธิโชคและหลวงพ่อลำเจียกติสวโรดลบันดาลประทานพรให้แก่สาธุชนญาติโยมผู้ชมรายการส่องธรรม พบเจอแต่สิ่งดีๆประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน เพราะเจริญพร
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระพิฆเนศ ณ วัดศาลาตึก ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ในวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที พิธีบูชาฤกษ์บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที พิธีเททองหล่อพระพิฆเนศ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดศาลาตึกโทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ห้า ห้า แปด และ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สอง หก แปด หก สอง
วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานรายการส่องธรรมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ